การเชิญชวนลูกค้าเพื่อยกระดับการบริการลูกค้าไทยพาณิชย์ ในวันนี้เรามาฝึกเชิญชวนให้ลูกค้ามีประสบการณ์การจ่ายบิลผ่านช่องทางแอป SCB Easy และเครื่อง เอ ที เอ็ม กันค่ะ เราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าที่มาจ่ายบิลเป็น สาม ประเภทดังนี้ คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ลูกค้าทั่วไปและลูกค้าที่มีสินเชื่อของทางธนาคารที่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล กลุ่มที่ สอง ลูกค้าทั่วไปที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล กลุ่มที่ สาม ลูกค้าที่มีสินเชื่อของธนาคารที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล โดยกลุ่มที่ หนึ่ง ลูกค้าทั่วไปและลูกค้าที่มีสินเชื่อของทางธนาคารที่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล ซึ่งหลักๆแล้ว ลูกค้ากลุ่มนี้จะมีผลิตภัณฑ์แอป SCB Easy หรือบัตรเดบิตอยู่แล้ว เราจึงสามารถเชิญชวนลูกค้ารวมถึงสาธิตวิธีการทำรายการจ่ายบิลผ่านแอป SCB Easy ได้ทันที โดยใช้ฟรีค่าธรรมเนียมเป็นจุดจูงใจลูกค้า เช่น
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาจ่ายบิลบัตรเครดิต SCB นะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีแอป SCB Easy และบัตรเดบิตของทางธนาคารไหมคะ
อ๋อ มีแอป SCB Easy ครับ
ตอนนี้แอป SCB Easy สามารถจ่ายบิลได้แล้วนะคะ และเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้สะดวกมาก ห้า ฟรีเลยนะคะ โอนข้ามเขต ข้ามธนาคาร เติมจ่าย กดเงินไม่ใช้บัตร ฟรีหมดตลอดชีพ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆค่ะ ถ้าสนใจขออนุญาตสาธิตวิธีการจ่ายบิลนะคะ
สำหรับกลุ่มที่ สอง ลูกค้าทั่วไปที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล โดยเป็นลูกค้าที่มีหรือไม่มีบัญชีกับธนาคาร เราสามารถแนะนำได้ดังนี้
ไม่ทราบว่าลูกค้ามีแอป SCB Easy และบัตรเดบิตหรือยังคะ
เอ่อ ไม่มีทั้งสองอย่างครับ
ถ้าคุณลูกค้าสนใจขอแนะนำแอป SCB Easy ทำขั้นตอนง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานดังนี้ค่ะ เพียงลูกค้าโหลดแอป SCB Easy เข้าเมนูธุรกรรมแล้วใส่พิน หก หลัก เลือกรายการที่ต้องการชำระ แล้วสแกนบาร์โค้ด เท่านี้ก็จ่ายบิลเรียบร้อยค่ะ หรือหากคุณลูกค้าสนใจสมัครจ่ายบิลผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เชิญทางนี้ค่ะ
ขออนุญาตสาธิตการจ่ายบิลผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ
และกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มลูกค้าที่มีสินเชื่อกับธนาคาร ที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิลเช่นกัน โดยอาจเป็นลูกค้าที่มีหรือไม่มีบัญชีกับธนาคารก็ได้ เราจึงต้องมีการนำเสนอให้ลูกค้ากลุ่มที่ยังไม่มีเครื่องมือจ่ายบิล ให้สมัครแอป SCB Easy และหรือบัตรเดบิตเสียก่อน ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่มีบิลสินเชื่อกับธนาคารนี้ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ธนาคารอยากให้ลูกค้ามีแอป SCB Easy และบัตรเดบิต เพื่อชำระบิลสินเชื่อของธนาคารได้ โดยไม่ต้องมาที่สาขา จึงได้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ โดยเราสามารถเชิญชวนได้ดังนี้
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาจ่ายบิลบัตรเครดิต SCB นะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีแอป SCB Easy และบัตรเดบิตของทางธนาคารไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ พี่มีแค่บัตรเครดิตของ SCB ค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ เพียงคุณลูกค้าสมัครแอป SCB Easy และ SCB Connect ก็จะได้รับร่มไปเลยทันทีค่ะ และถ้าลูกค้าสนใจสมัครบัตรเดบิตด้วยก็ฟรีค่าธรรมเนียมบัตร สอง ปีเลยนะคะ
หากลูกค้าสนใจก็สามารถพาลูกค้าไปทำรายการต่อที่ Low Counter หรือ iWell แต่อย่าลืมเชิญชวนให้ลูกค้ามีประสบการณ์จ่ายบิล ผ่านผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าสมัครด้วยนะคะ
สมัครบริการเรียบร้อยแล้วค่ะ ขออนุญาตส่งต่อให้พนักงาน ดูแลการทำรายการจ่ายบิลให้คุณลูกค้าต่อด้านนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ
กรณีที่ลูกค้าปฏิเสธการเชิญชวน
อืม ยังไม่สนใจค่ะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า หากคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนี้ในภายหลัง สามารถติดต่อได้ที่ SCB ทุกสาขานะคะ
ซึ่งเราสามารถสรุปประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง ลูกค้าทั่วไป และลูกค้าที่มีสินเชื่อของทางธนาคาร ที่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล จ่ายด้วยแอป SCB Easy ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม แถมเร็วกว่าไม่ต้องรอคิว จ่ายผ่านเครื่อง SCB เอ ที เอ็ม ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่มที่ สอง ลูกค้าทั่วไปที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล โอน เติม จ่าย กด ด้วยแอป SCB Easy ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม สมัครเลย ไม่ต้องรอคิว จ่ายผ่านเครื่อง SCB เอ ที เอ็ม ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยทั้งสองกลุ่มนี้เราควรแนะนำ SCB Connect ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์เป็นรายแรกที่สามารถแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวทางบัญชี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และกลุ่มที่ สาม ลูกค้าที่มีสินเชื่อของธนาคารที่ไม่มีเครื่องมือในการจ่ายบิล ในการจ่ายบิล ลูกค้าใหม่สมัครแอป SCB Easy และลงทะเบียน SCB Connect รับร่มฟรี และหากสมัครบัตรเดบิต ฟรีค่าธรรมเนียมนาน สอง ปี เพียงแค่นี้ลูกค้าก็จะสามารถจ่ายบิลได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง และต่อคิวที่สาขาอีกต่อไปค่ะสำหรับสคริปต์ในสถานการณ์ต่างๆ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารที่มีการสื่อความใน Retail Segment Website และแท็บ Knowledge ใน Smart Sales นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ